สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาผ่าหัวบอนกันนะครับ นี้จะมาดูกันผ่าหัวบอนครับผม ถ้าเป็น นี่เป็นร่องอย่างนี้นะครับผ่าเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผ่าไว้เลย ลองผ่าดูนะครับ นี่นะครับ ผ่าเลยครับ ไม่แน่ใจว่าตรงที่ไม่มีตาไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเปล่า ก็เลยไม่ได้ผ่านะฮะ ผ่าเฉพาะตรงที่มีตานะครับ โอเคครับ แต่ถ้าเกิด เป็นอย่างเงี้ยขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่าตรงที่ไม่มีตาอย่างเงี้ย ไม่มีตาอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ก็ลอง อันนี้ไม่มีตา นี่ก็จะลองเหมือนกัน แต่ถ้าส่วนมากผ่าจะมีตาอย่างเงี้ยครับ จะได้ขึ้นนะครับผม นะครับ พยายามหา ตรงที่มีตานะครับ เห็นไหมครับ ตาขึ้นเยอะครับผม นะครับ ผ่าอย่างนี้นะครับ เน้นตาก่อนนะครับ เน้นที่มีตาก่อนเลย นี่ครับ ก้อนใหญ่เราก็ผ่าอีกก็ได้ นี่ครับ มันจะมีเปลือกเนี่ยผ่าเลยครับผม ตรงนี้ตามจะเยอะหน่อยเราก็ พยายามแบ่งหน่อย อันนี้ก็ พอมีตาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พยายามเน้นตรงที่ ตรงที่มีตาหน่อยนะครับ เน้นหน่อยนะครับ ตรงที่มีตา เป็นรอยแตก ตาขึ้นเยอะครับ ผ่าหัวบอนครับผม ผ่าหัวบอน คือที่เราใส่ถุงมือคือ เราก็ไม่แน่ใจว่า มันจะกัดมือไหม เห็นไหมครับ ขึ้นเต็มเลยครับผม ผ่าตรงนี้ก็ได้ ถ้าหัวเยอะนะ เราก็ผ่าอย่างนี้ก็ได้ บางที่หัวมันก็ขึ้นเยอะ บางทีหัวมันก็ไม่มีขึ้นก็มี แล้วก็ผ่าเลยครับผม เห็นไหมครับ ทีหัวมันก็ขึ้นเยอะนะครับ อืม ผ่าเลย ผ่าเลยนะครับ จึงมีสองเงาครับ ผ่าอีกได้ครับผม ผ่าอีกครับผม เงาเก่าทิ้งเลย นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นเงาเงี้ยมันขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ ผ่าเลยครับ ไม่ต้องกลัวเสียหายนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่า อ่า ใครที่มีความรู้มาก คอมเมนต์แนะนำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ